อ้าวถ่ายแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรถบังคับนะ
ไหนโชว์หน่อยดิโชว์ฝั่งรถบังคับอ่ะโชว์หน่อยดิ
จ๊ะ ว้า
โอ้
กระบะที่บังคับนะครับ
อืม
แบบแบนๆเลย รู้จักแบนๆไหมครับ ก็เป็นเลยนะครับ
แกะได้ไหม
แกะได้ก็
อ้าวแกะได้มันก็เหลว
เรามาแกะกันนะครับ
ดึงออกมาโชว์หน่อย นั่น
นี่นะครับแม่ ตากล้องเปิดพัดลมหน่อยเปิดพัดลมหน่อยพ่อ
ร้อนเหรอเอาเปิดเปิดดิ
ไอเจ็บปะ
โอ้โห รถ กระบะซิ่งครับ
บะจิ้งไทยแลนด์นะฮะ
ขยับถอยหลังทางนู้นหน่อยสิโอ้โหใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ใส่ควงเลย
ไขควงหน่อยครับ
เดี๋ยวเอาให้อยู่ไหนน่ะ น้องแกะตรงไหนแกะตรงนั้นอ่ะมือหมุนได้ไหม
ทุกคนเราแกะไม่ได้ เราให้ตากล้องมาช่วยก่อนนะฮะทุกคน
นี่รีโมท
เขามัดโทษด้วยนะครับ โคตรดีเลยนะครับคอยดู อิตาเลียนนี่นะครับ ไข่ให้ด้วยนะครับตากล้องคันนี้
เออ
มีป้าได้จอดแล้ว
นี่
อ๋อเอาตรงนี้ออกได้ไหมเนี่ย
ไหน นี่มันไม่ใช่อ๋อนี่มันใส่อันนี้ออกไม่ได้ใส่ทานก่อน
พ่อเจมพอเราถือเขาบอกว่า ถอดข้างหลังอันนี้ได้นี่
ถอดไม่ได้
เขาลืมเหรอใช่ไหม
อืม
นี่ครับบันบันเลยนะครับ ขอดูนะครับ
ทานอยู่นะทาน
ว่าเจม
ฮะ เดี๋ยวนี่เปิดดิบึ้นบึ้นบึ้น
เปิดยัง
นี่โชว์หน่อย ถ่านยังไม่ใส่เลยยัง
ยัง
อยู่ไหนอะ
ข้างหลังอ่ะคอม
Yellow Yellow.
เออต้องใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยรีโมทเนี่ย
Two for children.
สองก้อน
And my four children you left.
ถ่านมีแบตหรือเปล่าไม่ได้ชาร์จเลยนะ
อุ้ยอุ้ย
ถ่านไม่มีแบต ไม่
ต้องไปซื้อ
ไปซื้อไหม
ต้องไปชาร์จไว้ก่อน เอาสองก้อนนั้นมาดิ
วงจรปิดนะครับ
ไม่ติด ไปหาถ่านไหม
ให้ทานไหม